เอาละครับซึ่งวันนี้ผมมีรถที่เกรียนที่สุดในสามกลโลกแป๊บนึงขออนุญาตเบิกกันเอ้ารถรถหายพี่ชายครับ
ได้ครับ
ส่งผมไปพาวหน่อยได้ไหมครับ
พาอยู่นู่น
เอาอยู่ไหนอะ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ
อ๋อมันพาวตรงนี้ได้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่รอดูรถผมไหมนี่พี่คันนี้สวยปะ
เฮ้ยเกินไปละ
<laughs>
จะเกินไปแล้วนะ
สวยไหมพี่ชาย
พาผมไป airdrop เลยอย่างเงี้ยต้องไปเกิดไปเชิญหน่อยแล้ว
ไม่ผมจะไปแต่งก่อนเดี๋ยวผมไปหาช่างก่อนพี่ชาย
เอ้ยได้เลย
โอเคครับเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> โคตรเท่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพรถนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปช่างกันก่อน มาแล้วถึงอู่ช่างแล้วครับ มาแล้วสวัสดีครับช่าง สวัสดีครับช่าง
ค่าแต่งหนึ่งแสน
ฮะ มีสองร้อยอ่ะเอาได้บอ
พอได้
เอาแต่งแต่งให้หน่อยครับช่าง
แต่งอะไรบ้างครับ
อืมใส่ใส่ที่ช็อตไฟฟ้าครับช่าง <laughs> ใส่ที่ช็อตไฟฟ้าอ่าด้านหน้ารถอะครับช่าง
อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับช่างไม่ใช่ครับมันจะเป็นที่ช็อตไฟฟ้าใหญ่ๆบึ้มบั้มซัมเบ้ครับช่าง
แล้วเมื่อกี้ไม่ใหญ่ตรงไหนอ่ะ
โบใหญ่ครับโบใหญ่อันนี้เป็นช่างจริงหรือเปล่าครับเนี่ย เจอไหมครับช่าง อ่านี่แหละครับช่างนี่แหละนี่แหละ นี่แหละครับช่าง
สามพันห้า
พันห้าใช่ไหมครับ
สามพันห้า
<laughs> โอเคครับ
เอาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแล้วไปเก็บก่อนที่นึงกันของบักหายนะครับ
โอเคครับ <laughs> ช่างขวางทำไมอ่ะ ผมจะเก็บรถช่างขวางอ่ะ <laughs> นี่ครับที่ช็อตไฟฟ้าของผมแล้วมันเบิกรถตรงไหนวะ โอเคตอนนี้เราก็แต่งแต่งรถคันนี้เรียบร้อยครับนี่คันนี้คันนี้ นี่ครับคันนี้ก็จะเป็นรถกระแสไฟฟ้านั่นเองครับเดี๋ยวซึ่งวันนี้ผมก็จะโดนตามล่าฆ่าหัวแล้วผมก็จะเอาคันเนี้ยไปหนีการตามล่าฆ่าหัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นอ่ะผมมีรถคันหนึ่งเว้ยผมมีรถคันหนึ่งเดี๋ยวเราไปจกปูนจกปูนครับเอารถคันนี้ไปจกปูนนี่รถเก่าแต่แจ๋วครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปจกปูนนะครับสำหรับวันนี้ส่วนคันเมื่อกี้ผมก็เอาให้ดูแบบพลังวิเศษคันนี้คันนี้มันเก่าแต่แจ๋วครับดูดิควันขึ้นอ่ะเก่ากึกอ่ะโอ้โหแต่มันแรงมากเลยนะครับคันนี้ โอ้โห เสียงเสียงไม่ดังด้วย มาครับเดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าไปจกปูนกันดีกว่าครับ นี่ครับมาขออนุญาตจกปูนกองแรกของวันนี้ครับ อ้าว ตำรวจหนึ่ง ซึ่งตำรวจเขาไปเล่น airdrop กันเลยไม่มีใครเข้าเวรเลยครับเดี๋ยวผมจะลองไปเล่น airdrop ดูบ้างครับ อ๋อคือตำรวจอะตำรวจอะมันมันไปเล่น airdrop ครับเออไม่โทนี่โง่จริงๆเลย มาเอารถเก่าๆแต่เก่าเว้ย สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ฮัลโหลพี่เมโทรใช่พี่เมโทร
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ละพี่อยู่กับผมว่าสองคน
เฮ้ยได้หรอมาดิมามามาเราร่วมมือกันเออได้ได้ได้
ได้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 อยู่กับผมใช่พี่
เราเราจะเอาไงอ่ะเขามีแบบสามสี่โตแต่ละคนอ่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งนู้นก่อนก็ได้แล้วเรารอดูเชิงก่อน
ได้ได้ได้ชุบด้วยนะชุบด้วยนะ
อย่าเพิ่งกระทืบผมนะครับ
ได้เลยครับผมไม่กระทืบพวกพี่พวกพี่ก็ห้ามกระทืบผมนะ เราเราพันธมิตรกันก่อนนะโอเคไหม
ได้ได้เลยได้เลยโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคนะ โอเคครับ เสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เจ๊ครับ เจ๊ครับเจ๊ครับ
อุ้ยหยอกครับหยอกครับพี่หยอกครับ
ยังยังกล่องไงก็กีกักกะครับ
โอโจโตจ้าโอเคโอเค
เก็บเก็บฝั่งนี้ก่อนนะ
เจ๊ครับ
อะไรเนี่ย
ฝั่งซ้ายก่อนนะ
โอเคอันนี้ผมไปหาพันธมิตรเมื่อกี้ละเขาจะไม่ตีเรา
ใช่พวกผมเองนั่นน่ะ
เอาหรอนี่ครับกลยุทธ์ของผมก็คือการ <laughs> เราเราจะแอบแอบในพุ่มไม้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยห้ามนอนห้ามแอบห้ามแอบ
ไม่ได้แอบ
นะนะเขาไม่ใช้ไม่ให้ใช้อีโมในนี้
โอเคครับมาดิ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 ไอ้กางเกงส้มมามาดิ มาครับไอ้กางเกงส้มเนี่ยเดี๋ยวผมเองนี่ไงเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองล่วงล่วงล่วงแล้วล่วงแล้ว
เอาเรื่องจังงานเอาเรื่องจังงาน
มันฟุกครับมันฟุก
โอ้ยทุกเกินทุกเกิน
เฮ้ยมามาดิ ล่วง ล่วง
อ้วง
สวัสดีครับพี่ ว้า โอเคครับผมตายครับจบเลยไม้โทราชาเฉิด
ฮัลโหลพี่หายไปไหนมา
โอ้โหนอนทิมอยู่ล่างมะม่วงเนี่ยอยู่ตรงตอหญ้าตรงเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พี่เอารถมาโชว์นี่นี่คันนี้คันนี้หนุ่ม
ไหนไหนคันไหน นี่แน่เลยดูทรงละ
<laughs> เป็นไงเฟี้ยวเปล่า
โหย โคตรเจ๋งเลยเอาจริงไอ้เหี้ยขับได้ด้วย
<laughs> เป็นไง ไม่ใช่ของเล่นมันของจริงเว้ยไปไหนอะให้ให้ไปส่งเปล่าไปไปขโมยแอดมินมาครับคันเนี้ย
เอามาจากไหนครับเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยเลยแบบเนี้ย
ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่ง
อุ้ยโคตรแรง
ไปไหนไปไหนเดี๋ยวไปส่ง
ไอ้เหี้ยโคตรแรง แล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเมืองอ่ะ
โอ้ไปกับพี่ก็ได้
ไม่รู้นะคันนี้มันวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวอีกสี่ร้อยพอ
โอ้หกร้อย ไม่พี่ก็ตกใจเหมือนกันไม่เคยลอง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ พี่อันนี้อันนี้อันนี้ รถเหลืออะไร
ไม่มันก็แค่รถกำกับไว้เองเห็นไหมเนี่ยโครงเหล็กอะ
ใช่โครงเหล็กวิ่งห้าร้อยอ่ะพี่
เราไปหาเดิมพันแบบขับรถได้นะเว้ยเองว่าเราจะชนะไหมจะมีคนเล่นไหม
ขับรถอะไรนะ
เดิมพันอะแข่งรถอะ
อ๋อโอ้ยถ้าแบบนี้ผมว่านะผมลงหมดตัวเลย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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  เอาหายโอ้ย โอ้ยเชียลงชน
<laughs>
ขอโทษครับขอโทษครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มีมีกล่องซ่อมไหมครับมีกล่องซ่อม
ขอโทษครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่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 ลงครับพี่ลงครับ
ไหม ขอกล่องซ่อมหน่อย โอ้รถผมก็เก่าๆอยู่เนี่ยคุณจะมาชน
อันนี้รถอะไรครับเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยได้
ทำไมอ่ะ
หลบหน่อยครับหลบหลบ
ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
หน่อยครับหลบหน่อยครับ
เอาอยู่ๆอยู่ๆก็มาเห็นมาจอดกลางทางผมก็ตกใจอ่ะเนาะ
ขอบคุณครับติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ครับ
โอ้พี่รถอะไรเนี่ย
โอ้รถผมดูดิดูสภาพรถผมพวกคุณยังมาโยมามาชนอีกอ่ะไม่รู้แหละแต่คุณชนรถผมอ่ะดูดิดูสภาพดิ
นึกว่าจะรวดไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ
ขออนุญาตบิดเลยละกันรถอะ
ได้ครับ
พี่ต๊อบไปไป
ยังว่า
เอา
เอาโดนบิดรถเอา
เนี่ย รถเราพี่รถเราพี่
เอ้า
เฮีย
ไปไหนพี่ไปไหน
ไปไปเอารถคืนดิ
ไม่รู้
เขาไปทางไหนวะเขาไปทางไหน
เฮ้ยหนู
ไม่มีทางตามทันหรอกรถมันวิ่งห้าร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะใครมันบิดรถพี่อ่ะ
อ๋อเสียเสียประจำเมืองนี้เองพี่ไม่โทร
ใครอ่ะใครอ่ะ
อ๋อพี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่
สุลต่านนะ
<laughs> พี่ชายใหญ่เหรอโอเค
พี่ชายใหญ่ท็อปพี่ชายใหญ่ผมเอง เออนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอพี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่รถควันขึ้นแล้วนะ
นี่ไง พี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่
อันนี้ผมรถใครหรือเปล่าครับผมไปเจอมา
โอ้โหตอแหลมาก
โอ้
ผมไปเจอมา
โอเคครับเดี๋ยวผมไปจกปูนก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วชนไหมอ่ะเอากล่องซ่อมมาดิ ผมเหนื่อยนะพี่
เดี๋ยวไปจกปูนแล้วไปจกปูนแล้ว
เอ้าอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงโอ้
ไม่หนุ่มเองเป็นใครเนี่ย
ผมผมผมคือพระเจ้า
อ๋อพระเจ้าใช่ไหม
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมเป็นแค่บุคคลธรรมดาพี่แบบโชว์พี่แบบว่าพาผมหนีตำรวจหน่อยพี่
ได้แล้วเองอย่าตกใจเองอย่าอึ้งทึ่งเสียวอ่ะ
ผม วันนี้ผมจะมาฝากตัวเป็นศิษย์พี่โอเคป่ะ
โอเคได้เนี่ยแล้วหัวสีคล้ายคลึงกันเว้ย
เออ เออเนี่ยผมเป็นศิษย์พี่ไง
มาขึ้นมาเลยไอ้หนุ่ม พี่แม่งไม่มีเพื่อนเล่นพอดีเว้ยขึ้นมา
ไปพี่ไป
เองเองชื่ออะไรเนี่ย
ผมผมชื่อหน่วยครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหน่วยครับ
ชื่อหน่วย
อยากรู้นามสกุลผมไหม
นามสกุลอะไรอ่ะหน่วยเล็กเหรอ
ผมชื่อคันนวยคงควรคอยครับไหนพี่ลองเล่าสิไหนลองพูดสิ
คันหน่วย ควยเล็ก
คงควรคอยไม่พี่ต้อง
คนรวยควยควยเล็กแค่นั้นแหละควยเล็ก
ไม่ไม่เล็กใหญ่พอตัว
คันหน่วยควยเล็ก <laughs> ไอ้เหี้ยชื่อนี้แหละคันหน่วยควยเล็ก
ไม่ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กใหญ่เบิ้ม
ไม่คันหน่วยควยเล็กเว้ยพี่จะเรียกเองงี้ มาจกเลยจกเลย
จบยังไงอะพี่เอา อ้าวเฮ้ยเรากลับมาได้ไง
sorry โบ มาจกเลยมาครับอันนี้ผมก็อยู่กับขนวยควยเล็กนะครับสู้ๆนะเว้ยขนวยควยเล็กเดี๋ยวพี่พาเองเหินเองขนวยควยเล็กไอ้เหี้ยแม่งชื่อโคตรดีพี่ขอเรื่องนี้นะตลอดไป
โอ้ถ้าแบบว่าถ้าเป็นพี่ที่ได้อยู่เป็นพี่เป็นอาจารย์ผม
ไม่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 
ผมต้องฝากตัวเป็นศิษย์
แบบถ้าถ้าพี่เรียกเนี้ยต่อหน้าสาวเองเสียเลยปะ
ไม่เสียไม่เสียมันแค่ชื่อแต่ของจริงมันไม่ใช่เหมือนชื่อไง
โอ้โห
พูดถึงอะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่รู้พี่ตำรวจเอ้ยพ่อมาแล้ว
มาแล้วครับตำรวจมาแล้ว
พูดถึงตำรวจเขาก็มาไวนะแค่พูดถึงผบมาพี่ผบมา
ใช่หรอผบเลยหรอ
เออใช่ใช่รถรถสีนี้ผมจำได้ผบ
เราไม่หวั่นหรอกเราไม่หวั่น เดี๋ยวไปไปไปทักทายตำรวจหน่อยเอ็งเอ็งเอ็งไปทักทายตำรวจนะขอแบบปั่นๆ
เขาเขาเป็นรองผบพี่ ได้
เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
รถอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวจริงก็
ไม่
ตำรวจ
จับไม่ได้เบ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 ้
ซ่อม รถเก่าขนาดนี้ขับไหวเหรอครับเนี่ย
ไม่ไหวครับดูดิสภาพใกล้พังอ่ะควันขึ้นนะครับคุณตำรวจครับ
แน่จริงก็จับให้ได้ดิแน่จริงก็จับให้ได้ดิ
ไม่ซ่อมรถหรือว่าไปหารถอะไรดีๆขับก่อนไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับสำหรับพวกคุณผมให้แค่นี้ก็พออ่ะ
โอ้ยอย่างเกิน
พี่สนใจไก่ไหมพี่เนี่ยมีไก่ปิ้งด้วย
แป๊บนึงนะคุณตำรวจผมขอต่อรองนะสักยี่สิบวิได้มั้ย
ไก่ปิ้ง
อ๋อได้ดิเอาดิ ผมให้สามสิบวิเลยอย่างเงี้ย
โหโหแรง
โอ้ไม่ให้สามสิบวิเลยเอาไหม
เอ้ย ได้ได้ครับคุณตำรวจ
โอ้รถรถแรงขนาดนี้ตำรวจตามทันได้ไงเนี่ย
ไม่ไม่หรือว่าให้ผมหลับรอก่อนเปล่า
ได้ครับได้ครับ
ตำรวจพักกินโดนัทแป๊บหนึ่งก็ได้นะ
อ่า
<laughs>
เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงเป็นไงหนุ่มเป็นไงโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
คันนี้มันพลิกไม่ได้หนุ่มคันนี้มันพลิกไม่ได้แต่เราหลอกตำรวจไปนู่นลงเลย
ไปแล้ว เอา โอ้
สวย เอาไอ้หนุ่มไปไปไหนไอ้หนุ่ม ไอ้ขนวย ไอ้ขนวยมึงตาย ไอ้ขนวยไอ้มึงตายได้ไงไอ้ขนวย ไม่ขนวย
พี่ผมโดนรถทับ
ไม่ ขนวยไม
ผมโดนรถ่ทับ
มาแล้วครับคุณตำรวจครับขอโทษนะขนวย ขนวยกูตายเฉย เอ๊บ จึ๊บอืมโคตรเป๊ะครับ อยู่นี่ตำรวจมาได้เปล่า คุณตำรวจผมอยู่นี่ครับ คุณตำรวจ
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เอาผมเหินไง
คุณจะมอบไหมถ้ามอบก็ลงมา
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมผมมอบครับ เย็บเย็บไอ้ดิบไอ้ยิบเย็บ
อันนี้ไม่ได้เรียกมอบ
เย็บ เย็บไอ้เย็บเย็บ แน่จริงก็ยิงไม่โดนแน่จริงก็ยิงไม่โดนแน่จริงก็ยิงไม่โดนเออเออ
โดนโดนโดน
มาแล้วครับคุณตำรวจตรวจน้องชายเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแต่รถรถจะพังจริงนะเนี่ยโหแต่ไม่วิ่งสี่ร้อยอ่ะ อุ้ยหายเลยแป๊บเดียวหายเลย อุ้ยมันยังตามมาครับทุกคนครับ ไปแล้วจ้า โอ้โห ไอ้สามร้อยแปดสิบครับผมว่าชาตินี้มันก็ตามไม่ได้อ่ะ โหแต่แต่รถโคตรสุดอ่ะ รถแม่งสุดจริงแล้วแบบดูดพื้นอ่ะ โอ้โห ขับยังไงครับเนี่ย รถพังครับ แต่คันเนี้ยต้องซื้อกล่องซ่อมไว้ไว้เยอะเลยอ่ะโอ้โหแต่คันนี้รถแรงจริง แบบเวลลี่แรงอ่ะ แรงจัดจัด หลังจากที่ผมหนีตำรวจเสร็จนะครับแล้วผมก็ได้เดินทางไปที่กาลาดเพื่อเบิกรถคันใหม่หลังจากนั้นก็โดนล่าฆ่าหัวทันทีเลยครับ
สวัสดีค่ะกิจกรรมล่าค่า
เฮ้ย อะไรอ่ะเอ้ย
ได้เริ่มขึ้นแล้วคนที่ฆ่าและคนที่หนีตำรวจ
ใจเย็น เฮ้ย <laughs> ซ่อมอยู่
จะได้รางวัล
เฮ้ย
ลงโทษ
ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับ
อันนี้ ใจเย็นนะ
นี่ไงใจรีบไงเราอ่ะเรารีบเราร้อนว่ะ
อย่านะ
เรารีบเหรอ
ว้า
นี่ช็อตไป <laughs> มันเป็นโคตรถึกอ่ะพูดเลยอ่ะโคตรถึกอ่ะ <laughs> โอ้โหคันนี้คือที่สุดของที่สุดครับ เลยนั่นเราก็เอื้อเอื้อเอื้อโดนไฟฟ้าช็อตอ่ะ <laughs> ผมต้องบัมด้านข้างเว้ย <laughs> คันนี้โคตรเกรียนอ่ะ โหรถมันพังเลยเว้ย
ด้วยจานหรือเปล่า
รถจะพังแล้วอ่ะหนุ่ม โอ้โหเอ๊ะเปอร์เซ็นต์เหลือสิบสอง มาครับรถพัง ชื่อรถพังทุกคนครับรถพังตอนนี้ชิบหายละ
ยินดีด้วยค่ะคุณได้กำจัด
เออตายเอาไอ้เหี้ยโดนรถรับตายอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เฮียเขาชนคนตาย
<laughs> ตาย
เขาชน
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวาน